สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์ต่อผู้สร้างศาสตร์บุรพเทวาและคลิปนี้คุยกันต่อ เราคุยกันถึง เลขที่เสื้อกีฬาบ้าง คลิปที่แล้วเนี่ยคุยกันต่อเราพูดถึงเลขสำหรับนักกีฬาเลขที่ใช้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพด้านกีฬาจากคำถามที่มีท่านหนึ่งเนี่ยถามเข้ามาว่าวันนี้เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับกีฬาใช้เลขอะไรดีสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สองนะต่อจากเมื่อสักครู่นี้ วันนี้มาคุยกันว่าแล้วเลขหลังเสื้อกีฬาเนี่ยเราควรใช้เลขอะไรดีหรือว่าเลขอะไรเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรซึ่งอันเนี้ยผมต้องเรียนก่อนว่าในแต่ละประเภทกีฬาเนี่ย มีการใช้เลขต่างกันเช่นฟุตบอลอาจจะเริ่มด้วยเลขอะไรครับเลขไปที่เลขหนึ่งที่ผู้รักษาประตูวันนี้ผมไม่เล่นฟุตบอล <laughs> ผมเน้นอีกรอบหนึ่งผมอาจจะไม่ไม่แม่นเรื่องของฟุตบอลเนอะแล้วก็ไล่เรียงกันลงไปแต่ถ้าเกิดเราเล่นกันเองที่เป็นสมัครเล่นในประเทศไทยหรือว่าเล่นเอ่อกับเพื่อนเนี่ยบางที มันอาจจะไม่ได้ fix เรื่องเลขมากสังเกตเนาะอย่างบาสเกตบอลเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูฟีบ้าฟีบ้าเป็นเอ่อ International Basketball Federation เป็นต้องบอกเป็นอะไรล่ะเป็นเหมือนองค์กรสากลที่ควบคุมเกี่ยวกับบาสเกตบอลเนี่ยก็จะเริ่มด้วยเลขสี่เป็นต้นไปเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยใช้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็น บี เอ เนี่ยใช้แต่ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้า เก้าอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดไปแข่งกีฬาประเภทอื่นเช่นสมมุติผมเคยเล่นกีฬาต่อสู้ประเภทหนึ่งแล้วกันก็จะมีเป็นแผ่นป้ายเลขเป็นรับเลขเนี่ยติดอยู่ข้างหลังเสื้อกีฬาแข่งขันเป็นกีฬาต่อสู้ กีฬาแบบนี้ไอ้เลขเนี่ยก็ก็คงมีหลายตัวขึ้นอยู่กับตอนนั้นเนี่ยเราไปแข่งอะไรแข่งในแมตช์แบบไหน นะครับซึ่งเลือกไม่ได้อันนี้เลือกไม่ได้ขึ้นอยู่กับสุ่มได้อะไรงั้นเรามาดูกันวันนี้ผมจะดูแต่เลขตัวเดียวเลยว่าเลขตัวเดียวเนี่ยที่ใช้กับกีฬาเลขอะไรดีเราพูดเลขสองตัวไปแล้ววันนี้พูดเลขตัวเดียวบ้าง เรามาเริ่มจากการที่เลขศูนย์เลยดีกว่าจริงๆแล้วเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยผมแนะนำว่ามันใช้ได้ทุกเลขเลยนะเพียงเราใช้กับตำแหน่งใดให้มันเหมาะสมแต่เลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขที่ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเลขที่ผมไม่ไม่แนะนำอย่างที่ผมเคยเคยเรียนไปแล้วครับว่าเลขศูนย์คือดาวมฤตยูมันคือความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนที่เราไม่สามารถจะคาดได้ไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นในการเล่นกีฬาเราทุกคนเล่นกีฬาเราทราบแล้วว่าเราไม่อยากได้สถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้หรือคาดเดาไม่ได้ดังนั้นเลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขที่ผมไม่แนะนำให้ใช้ในการแข่งขันกีฬาใดๆทั้งสิ้นไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นัก ผมพูดอย่างนี้เลยจริงๆเว้นแต่ว่าท่านบอกว่าท่านจะไปใช้ในมุมกลับว่าเป็นคนสร้างสถานการณ์ที่มันพลิกผันให้ฝ่ายตรงข้ามมันคาดไม่ถึงแต่เชื่อเถอะอย่าอย่าดีกว่าอ่ะเรามาเริ่มจากเลขแรกครับคือเลขหนึ่งเลขศูนย์พูดไปแล้วแต่เรียนทุกท่านก่อนจะฟังเรื่องเลขนะใช้วิจารณญาณนะครับ เลขสำคัญแต่ทักษะกีฬาและวิธีคิดในการแข่งขันเนี่ยในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำคัญกว่า เลขดีทักษะกีฬาไม่ผ่านยังไงแข่งก็แพ้อันนี้ผมเน้นไว้เลยงั้นวันนี้เราพูดถึงคนที่มีทักษะกีฬาแล้วเลขอะไรที่มันจะเสริมเพิ่มความสำเร็จในเรื่องการแข่งกีฬาให้เราบ้างเลขหนึ่งเลขหนึ่งความผู้นำครับนั้นท่านใดเนี่ย ผมไม่ทราบนะในการแข่งขันระดับสากลหรือกีฬาหลายประเภทเนี่ยเลขหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นกัปตันทีม แต่ถ้าถามผมเลขหนึ่งคือความผู้นำหนึ่งคือดาวอาทิตย์ คือความมุ่งมั่นคือเป้าหมายคือชัยชนะคือความเป็นหัวหน้าคือเกียรติยศศักดิ์ศรีดังนั้นเลขหนึ่งเนี่ยควรให้กัปตันทีมเป็นผู้ใช้ มันคือความเป็นภาวะผู้นำมันคือความมุ่งมั่นคือการเอาชนะ เลขหนึ่งเนี่ยมีพลังงานสูงนะครับดังนั้นเลขหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเลขนำความสำเร็จยังไงเลขเนี้ย ต่อให้กัปตันไม่ใช้ก็ต้องเป็นคนเก่งในทีมที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทีมเป็นตัวทำคะแนนเนี่ยควรจะต้องมีเลขหนึ่งอยู่ ในในกีฬาที่ใช้ได้นะ สำหรับเลขสอง เลขสองเนี่ยถ้าเราไปแปลแปลไม่ดีเนี่ยแปลในมุมลบของเขาดาวจันทร์เลขสองคือความวิตกกังวลความฟุ้งซ่านอย่าแปลเช่นนั้นหรือบางคนบอกว่าเป็นความอ่อนโยนอ่อนนุ่มมันเล่นกีฬาเนี่ย ไปแข่งอะไรล่ะอ่อนนุ่มไม่ได้แข่งลำไทเก๊ก คุยกันแบบนี้เลขสองให้ท่านมองแบบนี้ว่าเลขสองถ้าเราไปมองในด้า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 นดีเนาะด้านดีนั่นคือ เรื่องของอะไรครับเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นในการแข่งในการวางแผนอะไรที่มัน ช่างใช้ความคิดที่มันจินตนาการอ่ะเยอะกว่าความรู้อ่ะใช้เลขสองแทนหรือสองเนี่ยมันเป็นฝ่ายที่จะตั้งรับก็ได้นะ รับแบบที่ไม่ใช่แบบโหมันต้องปะทะแต่รับแบบมีมีวิธีการคิดมีการใช้จังหวะโอกาสรับแบบรับแรงกระแทกอ่ะ ต้องบอกว่าเลขสองก็พอใช้ได้ในการที่เป็นฝ่ายตั้งรับและให้กำลังใจเพื่อนๆนะเพราะว่าสองเนี่ยมันเป็นเรื่องของถ้าเรามองดาวจันทร์ดาวจันทร์คือการบริการอย่างถ้าอาชีพพยาบาลเนี่ยคือเลขสองนั้นเลขสองเนี่ยบอกเลยว่า สังเกตท่านใดถ้าท่านเคยป่วยเคยป่วยนอนแอดมิดนะท่านจะทราบเลยว่า กำลังใจเนี่ยส่วนใหญ่ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ได้มาจากคุณหมอหรือมาจากญาติพี่น้องนะมาจากคุณพยาบาลที่ดูแลเนี่ยนะคุณพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลที่ดูแลงั้นบอกเลยว่าเลขสองเนี่ยจะเป็นเลขที่ให้ขวัญกำลังใจของทีมครับในมุมที่ support เวลาเจ็บตัวเวลาแพ้เวลารู้สึก มันมันต้องบอกว่าไงมันเจ็บปวดในการแข่งขันนะมันไม่เป็นไปเหมือนที่คิดเลขหนึ่งมันคือการสร้างแรงจูงใจในการเอาชนะแต่เลขสองคือการที่ support ความรู้สึกของเพื่อนในทีมอันนี้เลขสองสามารถใช้ได้เนาะส่วนเลขสามเลขสามเนี่ยต้องเป็นตัวลุยตัวบู๊แล้วเพราะเลขสาม สามดาวอังคารคือพละกำลังคือการรบคือการโจมตีดังนั้นท่านใดที่เป็นหน่วยจู่โจมนะใช้คำว่าหน่วยจู่โจมเป็นตัวทำคะแนน ใช้เลขสามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเกมไหนที่ต้องใช้ความอึดความทนเล่นนานๆตัวนี้หลักไม่ใช่ตัวนี้นักกีฬาคนนี้ต้องเล่นนานใช้เลขสามครับเลขสามเป็นเล่นนานๆความอดทนความแข็งแรงส่วนเลขสี่ผมได้เรียนไปแล้วในคลิปก่อนนี้ว่าเลขสี่ดาวพุธนั่นคือความคล่องแคล่ว ดังนั้นเนี่ย ตำแหน่งใดต้องใช้ความคล่องแคล่วสูง ต้องใช้การเคลื่อนที่ เปลี่ยนที่ไปมาเนี่ย บ่อยๆให้ใช้เลขสี่เออต้องมีการตัดต้องมีการหลอกใช้เลขสี่เลขสี่ยังแสดงถึงสติปัญญาไหวพริบด้วยในการแก้ไขเกมเฉพาะหน้าส่วนเลขห้าเลขห้าเนี่ยประเภทแบบว่าตามหลักการใช้ความรู้เลขห้าแปลว่าการวางแผนก็ได้ดังนั้นเลขห้าก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่เหมาะกับกัปตันทีมครับเป็นคนที่จะวางแผนคอยคุมเกมวิเคราะห์สถานการณ์แต่เลขห้าเนี่ยอยู่ในกรอบนิดนึงนะ ก็ก็จริงๆเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าใช้ความรู้เนี่ยมาเป็นตัววางแผนเล่นโดยมีเรื่องของความรู้เรื่องของวิชามาบวกกับทักษะงั้นเลขห้าเนี่ยใช้ได้ครับเป็นเลขที่ดี ผมไม่ได้ลงตำแหน่งก็สังเกตท่านไปประยุกต์อีกทีผมบอกลักษณะคุณลักษณะของแต่ละเลขเลขหกเลขหกเนี่ย เป็นธาตุน้ำ แต่เป็นน้ำในมุมที่ดีนะมันปลอบประโลมใจแล้วมันทำให้รู้สึกชื่นใจมีความกระชุ่มกระชวยความสุขสนานดังนั้นเนี่ยเลขหกควรใช้ในมุมที่เป็นเคลื่อนที่เร็วๆด้วยเช่นเดียวกับสี่เนาะท่านใดเนี่ยต้องเป็นตำแหน่งที่เอ่อใช้ความรวดเร็วในการแข่งขันใช้ความ คล่องตัวนะเหมือนสายน้ำเนี่ยใช้เลขหกได้เลขหกจะแสดงการเล่นที่มันสนุกสนานด้วยทำให้เกิดชีวิตชีวาเกิดสีสันในการแข่งถ้าท่านใดเคยแข่งกีฬาไม่ต้องแข่งอาชีพนะเอาแค่แข่งเช่นกีฬาแบบกีฬาโรงเรียนน่ะที่มันไม่ใช่กีฬาสีที่ต้องไปแข่งเจอกับโรงเรียนอื่นหรือแข่งกีฬามหาวิทยาลัยแข่งเจอกับมหาวิทยาลัยอื่นท่านจะทราบเลยว่าความเครียดในการแข่งอ่ะมันคืออะไร มันไม่ได้สนุกเหมือนกีฬาสีนะมันมีความกดดันว่าจะซ้อมมาเยอะแค่ไหนบางทีต้องบอกว่าซ้อมมาหลายชั่วโมงแข่งจริงไม่กี่นาทีเนี่ยแรงแทบหมดแล้วเพราะว่าอะไรครับมันมันทุกอย่างมันทุ่มเทเพื่อเอาชนะที่ผมพูดถึงที่เคยเล่นกีฬามาก่อนในอดีตสมัยสมัยยี่สิบปีแล้วเนาะอ่ะยี่สิบกว่าปีด้วยนะครับคุยกันแบบนี้ว่าเลขหกเนี่ยก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งที่ที่เหมาะสำหรับคนที่สร้างความสนุกสนานในหมู่คณะในการเล่นกับเพื่อนสังเกตแมตช์ใดเล่นแล้วสนุกแบบนั้นเล่นได้ดีไม่ว่าจะเป็นกีฬาทีมหรือกีฬาประเภทบุคคลที่เป็นกีฬาเดี่ยวก็ตาม เนาะแล้วไปคุยกันต่อเลขเจ็ดเลขเจ็ดหลายท่านบอกว่าอุ้ยมันมันมันทุกโทษทันทายเสาดาวดาวเสาเลขเจ็ดหรือมันคือการถูกขังถูกนวงเหนียวทุกท่านครับเรามีด้านบวกและด้านลบนะผมเน้นละงั้นสำหรับดาวเสาร์เนี่ยเลขเจ็ดดีแบบไหนดีเรื่องความแข็งแกร่งไงไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆดังนั้นเนี่ย ท่านใดเป็นตัวตั้งรับ เป็นตัวตั้งรับเนอะ เช่นสมมุติถ้าเล่นบาสเป็นเซนเตอร์ใช้เสาเลยแข็ง กระแทกมากระแทกกลับเออไม่กระแทกกลับจะฟาวเปล่าโอเค นะครับแข็งสามารถที่จะสกัดได้ต้านทานการที่จะเข้ามาลุกล้ำลุกรานได้เนี่ยผมว่าใช้เสาเลย เพราะว่าเสาเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราไปแปลนะในในในการเรียนหุ่นเลขเจ็ดตัวสี่ฐานเนี่ยเสาเนี่ยแปลว่าทหารก็ได้ด้วยเนอะแต่ถ้าท่านเรียนโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเสาอาจจะไม่ได้แปลว่าทหารอาจก็ว่ากันเสาแปลว่าทหารได้ด้วยคือความการความแข็งแกร่งในการที่จะตั้งรับในการจะสู้รบนั่นเองนะครับส่วนเลขแปดเลขแปดดาวราหูเบอร์แปดเนี่ย แปลในมุมดีราหูคือการพลิกแพลงการประยุกต์ ตำแหน่งใดหน้าที่ใดในการแข่งเนี่ยต้องใช้การพลิกแพลงการประยุกต์เยอะๆให้ใช้เลขนี้ความคล่องตัวการเปลี่ยนแปลงการรับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงแบบไม่ใช่ว่ามันคาดไม่ถึงแล้วเกิดขึ้นนะคือบางในการแข่งมันมีสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงอยู่แล้วแต่ถ้าใช้เลขแปดมันคือไหวพริบที่จะไปรับได้หรือมีการ คิดวิธีการทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้น ฉงนงงงวย ไม่สามารถรับมือได้ทันใช้เลขแปดเป็นสิ่งที่ดีส่วนเลขเก้าเลขเก้าเนี่ยบางท่านบอกว่าเอ๊ะเก้านี่แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมดาวเกตเก้าคือการเพิ่มพลังของดาวอื่นแล้วอยู่เลขเดียวจะใช้ได้หรือ เลขเก้าเนี่ยต้องบอกว่าดีเหมือนกันนะมันคือการหนุนเสริมทีมครับ ตำแหน่งใดหน้าที่ใดเป็นหน้าที่ support ความแข็งแกร่งของทีมเนี่ย ต้องใช้ต้องใช้เลขนี้เข้ามาช่วยนะอันนี้ผมเน้นเลยสำหรับเลขสิบแถมไว้อีกนิดแล้วกันเลขสิบเนี่ย ใช้ได้เหมือนกับดาวเสาร์เหมือนเลขเจ็ดแต่แต่ผมแนะนำว่าใช้เจ็ดดีกว่า ถ้ามันข้ามได้ใช้สิบเอ็ดแทนเออแต่ถ้าบอกฟุตบอลมันข้ามไม่ได้มันต้องมีเลขสิบเลขสิบก็ควรใช้ในส่วนของการตั้งรับนะครับไม่ต้องเคลื่อนที่อะไรที่แบบ วิ่งเยอะผมไม่เล่นฟุตบอลเน้นอีกรอบท่านเล่นฟุตบอลมีทักษะความรู้ในฟุตบอลมากกว่าผมท่านลองไปประยุกต์ดูส่วนสิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ท่านไปฟังความหมายของเลขได้แล้วประยุกต์ดูน่าจะใช้ได้สิบเอ็ดราชาโชคได้เรื่อยๆเป็นตัวทำคะแนนก็ได้เป็นตัวคอยส่งคอยจ่ายให้เพื่อนก็ได้ อันนี้พูดถึงกีฬาทุกประเภทเนาะถ้าเป็นกีฬาต่อสู้ก็สู้ได้เรื่อยๆเนาะเหมือน อะไรนะต้องบอกว่า สู้ได้ทั้งวันเออเหมือนภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วกันสู้ได้เรื่อยๆนะครับมันสามารถรับมือได้เรื่อยๆอย่างอย่างสิบสองก็คือกำลังราหูก็มีไหวพริบปฏิภาณส่วนสิบสามเนี่ยเหนื่อยหน่อยถ้าแข่งกีฬาก็ไม่แนะนำให้ใช้เพราะบางทีเนี่ยมันต้องเล่นหนักมากหรือบางที กว่าจะได้เล่นสถานการณ์ก็แย่แล้วเอออาจจะเป็นแค่ตัวสำรองนะสิบสามเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยแนะนำเลขสิบสามเท่าไหร่แต่จะเป็นตัวพลิกเกมทำอะไรบางอย่างได้โดยที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะคือเหนื่อยมากเล่นเหนื่อยมากสถานการณ์กำลังแย่อาจจะพลิกเกมได้ แต่เราเอาเลขดีๆดีกว่าส่วนสิบสี่เนี่ยกำลังจักรพรรดิเนี่ยนะครับตัวทำคะแนนของจริงเลยเออจนควรควรที่จะใช้เลขอื่นๆก็อย่างที่เรียนไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไม่จบสักทีนะฮะก็หวังว่าเลขอื่นๆคงใช้ประโยชน์ได้นะไปประยุกต์จากที่ผมเคยพูดไปแล้ววันนี้สนุกสนานนะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมากท่านใดไม่ได้เล่นกีฬาเนี่ยก็ฟังไว้เป็นเกร็ดความรู้ท่านใดเล่นกีฬาลองไปคิดลองไปประยุกต์ดูครับอย่าเชื่อผมทั้งหมดจงลองใช้ก่อนเอาละครับพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ